เชียนอืออ่าวิเชียนคุยหน่อยอือเองเป็นแมวใช่ไหมเป็นแมวหรือเปล่าไม่ใช่เหรอเป็นแมวไหมเนี่ยเป็นแมวปะไม่เป็นแมวหรือเปล่า,ว,ว,ว,ลาวิเชียนไม่ใช่แมวกินข้าวหรือยังกินแล้ว กับข้าวอร่อยไหมกับข้าวอร่อยปะไม่เชียนวิเชียนฮะวิเชียนเป็นแมวเป็นแมวอายุเก้าขวบ <c oughs> วิเชียนเป็นแมวอายุเก้าขวบที่หนักแปดกิโลเอาก็หนักจริงอนะ <c oughs> ก็วิเชียนหนักแปดกิโลจริงๆไม่

เฮ้ยอนาสเกอร์เรเบอร์ฟอร์เรนาย้เดี๋ยวมันบินเออนาสเกอร์ไรนันบินะอันนั้นฮัสคารเบอร์ฟอร์เสุขคอบูจุระ w a right <c <oughs> ah, t a right now, c h o l นี่เอาจะมาไลก็มานั่งคุยสิมานั่งคุย What and <school> h s g o รมานั่งนี่มานั่งนี่พี่เขาไม่เห็น <laughs> and it's care from my skin. <laughs> <laughs> oh the pa getting house alright. <laughs> <laughs> we stand <now>, so okay? <laughs> <laughs> Wonderful in that frame

โอร่เซ่เกราร์กูโซ่เยนี่พี่เขาบอกว่าลูกคือน่ารักแท้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะาที่มีหัวใจด้วยโอ้มีหมวกขอบคุณครับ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  thank you เขาให้หมวกเราให้รางวัลเรานั่นเดนนาวารีด you อัฟฟอร์เตีย n โน้20 24 yes oh from my name is korea ร้องเพลง my name is brian ให้พี่ๆเขาฟังเลย my name is brian I'm 24 years old I m from korea เนี่เป็นไงเพลงนี้มีจริงรอเลย My name is Brian. I'm 24 years old. I'm from Korea. My name is Brian. I'm 24 years old. I'm from... Oh, thank Cup! Oh, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. I'm 24 years old. I'm from Korea. My name is Brian. Let's <laughs> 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 Okay, bye-bye. Bye bye. Have a good dream. Have a good dream.